เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Carrieverse ก่อนในคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อน กลับมาอีกแล้วสำหรับเกมสายฟรีก็เล่นได้ในมือถือที่อยู่ใน chain ตัวของ Polygon Web สาม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของการเติมเงินผ่านตัวของ mumu นะครับ เพื่อนๆมีปัญหานะครับในการเล่น mumu แล้วก็เจอตัวของค่าเงินวอนนะครับแล้วก็ใครที่มาดูใหม่เนี่ยเพื่อนๆยังไม่รู้วิธีการแก้นะครับ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ดูเพื่อ entertain ไปแล้วกันนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเข้ามานะครับ มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนค่าเงินอะไรนะเพื่อนๆ จริงๆตัวของค่าเงินเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรยากนะครับ แต่ก่อนผมใช้ในเรื่องของการล้าง cache อะไรแบบนี้นะครับ เนื่องจากมันต้องมีการติดตั้งนานนะครับ แต่วิธีเนี้ยสามารถใช้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะ ก็เราจะออกจากเกมก่อนก็ได้ หรือเราอาจจะอยู่ในเกมก่อนก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะยกตัวอย่างออกจากเกมก่อนละกันนะ อันนี้คือผมเข้ามาเพื่อให้เพื่อนๆดูว่า ตอนนี้มันเป็นค่าเงินวอนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เราไม่สามารถกดซื้อได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ดู เห็นไหมมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เพราะว่าตัวของที่เราอยู่อ่ะ มันเป็นเงินไทยไง มันจะมาจ่ายแบบเป็นเงินวอนก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะนะครับ โอเคทีนี้นะครับ เราก็ออกจากเกมเลยก็ได้นะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะใช้เป็นเงินไทยนะครับในการเติม อ่ะ เรากดมานะครับ เข้าตัวของ Google Play Store นะครับ อ่า โอ้โห <laughs> เห็นรูป Farmer World ซะด้วยนะครับ อีเมลนี้นะ ก็เราหาเกม Carrieverse นะครับ จริงๆ เราก็ติดตั้งจากไอตัวของเนี่ยแหละนะเพื่อนๆนะ แล้วทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆผ่านกดเล่นนะครับ ผ่านตัวนี้ถ้าใครอยากเติมเงินนะครับ ผ่านตัวของ True Wallet หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ส่วนตัวผมผ่านเติมผ่านตัวของ True Wallet นะเพื่อนๆนะโอเคนะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมปกติเลยนะครับ แต่มันจะมีขั้นตอนตรงที่เราเข้าตัวของ Google Play แต่ถ้าใครที่มีวิธีอื่นนะครับ ที่มันง่ายกว่านี้ก็สามารถบอกกันได้นะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราเปิดตัวเกมอยู่นะครับ แล้วเราก็พับหน้าจอนะครับ ไปเชื่อมต่อ Google Play วิธีนี้ก็มีคนบอกว่าใช้ได้เช่นกัน แต่ผม ใช้วิธีนี้แล้วมันง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมตกปลาเสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้เพื่อนมาตรงที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาตรงที่แพ็กเกจนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นเงินไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่มาดูอยู่วิธีนี้เพื่อนๆน่าจะทำกันได้นะครับ ก็สำหรับตัวละครนี้ผมยังไม่ได้เติมแพ็คในเรื่องของตัว GoPro Stick นะครับ ตัวนี้ก็เติมได้นะครับ มันก็จะตก แพ็คนี้ถือว่าถูกนะครับ สี่ร้อย เราได้ สองร้อยห้าสิบ เพชร ส่วนตัวผมก็เติมผ่านตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการเติมแบบนี้ง่ายดี โฆษณาก็หมั่นมาดูกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเขียวเป็นเงินอะไรก็ เอ่อต่างๆนะครับ อะไรก็สิ้นนะครับ ให้ดูเลย แล้วก็สุดท้ายเอ่อในเรื่องของตัวเกมนะครับ มีการดูโฆษณานะครับ ทั้งหมด หก ครั้งเลยข้างล่างตรงนี้นะครับ สุ่มธีม แล้วสำหรับใครที่อยากจะโชคดีเพื่อนๆสามารถเล่นกาชาได้นะครับ โดยใช้เหรียญเซเลบ คือ หมื่น เซเลบนะครับ จะมีโอกาสลุ้นรับนะครับตัวของรถนะครับ สองอันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันเนี่ยครูเป้มาโกรนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของรถเปิดประทุน อันเนี้ยฮัมแบ็กนะครับโหรถคาเท่นะครับมูลค่าของตัวรถนี้ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะเพื่อนๆนะก็น่าจะประมาณหลักหมื่นอยู่นะครับสองคันนี้เลยก็ผมรู้ได้ไงนะครับก็ราคามันมีขายแหละเพื่อนๆนะครับสินค้าใหม่นะครับผมนี่ตามนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม กับ หกสิบ เอ็ม นะครับคันนี้เปิดประทุนอาจจะแพงสุดนะมีคนซื้อนะครับต่างพวกแบบเอ่ออะไรนะเกาหลีอะไรแบบเนี้ยนะครับมีคนซื้อนะสองคันนี้นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับกับ หกสิบ เอ็ม ถ้าเราสุ่มได้เราต้องขายอีเมลนะครับแปลว่าอีเมลที่เราจะมาสุ่มไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเป็นอีเมลที่เล่นเกมนี้เฉพาะนะครับไม่เอาอีเมลทำงานมาเล่นนะ โอเคนะครับสำหรับตัวของเกมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไปดูอ่าผมได้ตั้งอ่ะได้ตั้งปุ่มไว้พอดีนะครับทุกที mumu เนี่ยผมจะไม่ค่อยตั้งปุ่มนะเพื่อนๆนะใช้เมาส์เดินนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูเบ็ดก่อนอ่ะทำไมอยู่ดี frame rate ตก อันนี้คือภาพผมรู้สึกว่าแม่งชัดกว่า แอล ดี อีกนะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเดินมาดูเบ็ดกันสักนิดนึง ก็ราคาเบ็ด ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยเนี่ยนะครับตามตรงนี้เลยนะเพชรส้มก็เป็นเพชรที่ดีนะครับในณเวลานี้ใครที่มาดูคลิปนี้อยู่เบ็ดส้มนี้คือโอเคสุดแล้วนะครับ rate ได้เยอะขึ้นนะครับประมาณ หกแสน เลยนะครับ ห้าแสนเก้า อ่า ห้าแสนแปด ถึง หกแสนสอง หกแสนสาม ถ้าใครที่ rate ได้น้อยกว่า ห้าแสนห้า เพื่อนๆต้องพิจารณาแล้วนะครับสถานที่ในการตกนะโอเคนะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็นเบ็ดม่วงครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจที่ผมได้นะครับแต่นี้ถือว่าได้น้อยนะจริงๆต้องเป็น สี่แสนเจ็ด นะครับ สี่แสนเจ็ด สี่แสนแปด แต่นี้เวลาเราแลกเราจะได้แค่ สามแสนเก้า นะครับก็คือเราต้องถือเงินในเกมด้วยด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวคลิปนะครับไม่ได้ยาวมากนะเพื่อนๆนะก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อเบ็ดนะครับก็ติดต่อผมมาได้ <laughs> อันนี้คือผมทำเอ่อลองทำดูนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดร้านอะไรนะ Bank Shop นะครับผมใช้แค่กระเป๋าเซลิงนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดซื้อนะครับคลิปคลิปผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำไป เอ่อให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วในการซื้อเบ็ดข้างนอกนะครับหรือว่านอกเว็บนะจริงๆทุกคนก็สามารถซื้อเองได้นะครับแต่ถ้าใครที่แบบไม่มีในเรื่องของตัว Exchange นะครับก็สามารถซื้อแบบนี้ได้เลยนะครับโอนผ่านธนาคารหรือว่าอะไรตามเนี้ยนะครับมันก็จะง่ายมากนะเพื่อนๆนะสำหรับ คลิปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะไม่มีอะไรอัปเดตละนอกเหนือจากนั้นก็มีแค่อัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องของตัว Season Pass ก็รอวันที่ยี่สิบสามนะครับ Season Pass ใหม่ก็จะมาประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้า